ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มันฮอตฮิตและเป็นกระแสมากอยู่ช่วงนึง แต่เราเพิ่งเอามาทำกัน <laughs> ตอนแรกจะไปกินตามร้านดังๆแหละ แต่ว่าไม่ได้ไปสักทีเลยลองเอามาทำเองดูค่ะ เนื้อที่มีอยู่วันนี้เป็นเนื้อ Australian Black Angus Ribeye แต่ cut ที่เรามีมันหนาไปนิดนึง คือมันหนาตั้ง1นิ้ว เลยว่าจะเอาไปซูวีก่อน ถ้าใครมีเนื้อที่บางกว่านี้คือก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ทำง่ายๆเลย ได้มาก็ตัดแต่งเอาผังผืดออกก่อน มันเป็นส่วนที่เหนียวๆที่เราแบบไม่อยากไปเคี้ยวโดนให้มันเสียอารมณ์อะการเอาไปซูวีคือการเอาเนื้อไปทำให้สุกช้าๆในอุณหภูมิคงที่ โดยเนื้อจะไม่โดนน้ำโดยตรง มันไม่เหมือนกับการต้มนะ เลยต้องเอาเนื้อใส่ถุงแล้วก็เอาไปทำเป็นสุญญากาศกันก่อน เรื่องตลกที่กว่าจะได้เนื้อชิ้นนี้มาก็คือเราคุยกับที่ร้านอยู่3วัน เป็นร้านที่ตะต่อนยอนมากๆ กว่าจะคุยกันจบคือวันละ3ประโยค ขอที่อยู่เราไปแล้วแต่ก็ไม่ให้เลขที่บัญชีอะไรมาเลย ไอเราก็งง สรุปคือยังไม่ได้จ่ายตังค์ร้านบอกส่งของออกไปแล้วค่ะ คือพี่เขาน่าจะไม่เคยเจอมิจจี้ใช่ไหมอะ งงมาก วันนี้เราตั้งเครื่องซูวีอยู่ที่อุณหภูมิ 57.2 องศาเซลเซียส หรือว่า 135 ฟาเรนไฮต์นะคะ เมนูนี้เนื้อต้องออกแร่ๆหน่อย ก็เลยจะซูวีแค่ 45 นาที พอที่จะให้เนื้อด้านในมันสีเท่าๆกัน แล้วก็นุ่มขึ้น เพราะเนื้อเราหนากว่าชาวบ้านเขา คู่หูดูโอที่เวลากินเนื้อแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ดองน้ำปลา กินคู่กับเนื้อแล้วมันจะเพิ่มความเค็มๆมันๆ ที่บ้านชอบกันมากๆ ใส่น้ำปลาไปแบบกะๆเอาเลยนะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บที่เราเอาไปละลายกับน้ำร้อนให้มันข้นๆนิดๆ ปริมาณคือกะๆเอาเลย เพราะว่าภาชนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เติมน้ำตามเข้าไป สาเหตุที่ต้องเติมน้ำก็คือถ้าเราดองแบบน้ำปลาเข้มข้นมากๆ จะทำให้ไข่แดงมันเต่ง แล้วมันก็จะแตกง่ายอดกิน ในคลิปนี้เราก็จะดองไป2ฟอง แต่จริงๆแอบไปใส่หลังบ้านเพิ่มอีก2ฟองเป็น4ฟอง เพราะว่าเราเสียดายน้ำปลาแล้วก็พื้นที่มันยังไม่เต็มอ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมตามลงไปเพื่อเพิ่มความหอม ปิดฝาเก็บทิ้งไว้ก่อน คือเมื่อเนื้อซูวีเสร็จไข่ก็เสร็จพอดี มาดูเนื้อที่เราซูวีทิ้งไว้ครบ 45 นาทีกัน ก็จะได้สีประมาณนี้ คือไม่ได้ดูดิบๆเท่าตอนแรกแล้ว แล้วเลือดก็น้อยลงด้วย เอามาซับให้แห้งๆ ปรุงเนื้อนิดหน่อยด้วยพริกไทยดำ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะ คือมันไม่ได้ไปกวนกลิ่นของเนื้อ ต่อด้วยเกลือ ใส่ทั้ง2ด้านเลย เนื้อเราหนา1นิ้วใส่เยอะนิดนึง ใส่แล้วก็เอามือกดๆตบให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะหน่อย เปิดไฟให้น้ำมันร้อนจัดๆ ใส่เนื้อลงไปทอด เราจะทอดด้านละ 30 วิเท่านั้นนะ จำไว้นะ 30 วิ เพราะว่าเนื้อมันจะออกเกรียมแค่ด้านนอก เราไม่ต้องการให้ด้านในสุกเลย พอครบ 30 วิแล้วเราก็จะกลับด้าน สีมันก็จะสวยขึ้นเป็นครัชอย่างนี้ ด้านนี้เราก็จะต่ออีก 30 วิทอด2ด้านรวมกันด้านละ 30 วิก็จะครบ 1 นาทีพอดีตามชื่อเมนูเลย พอครบแล้วก็รีบเอาขึ้นเลยนะ เอาใส่จานพักไว้ เนื้อเราจะไม่สามารถหั่นได้เลยนะ เราต้องพักเอาไว้ก่อน 10 นาที เพื่อให้เนื้อมันดูดเลือดดูดอะไรกลับเข้าไป เนื้อก็จะมีความจุยซี่ ระหว่างนั้นเราก็จะมาปรุงน้ำซอสที่เอาไว้ราดเนื้อกันค่ะ โดยใช้น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊ว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลที่จริงลดน้ำตาลลงครึ่งหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันหวานไปเราต้องเอามาแก้ทีหลัง คนๆๆให้มันเข้ากัน เนื้อก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แต่น้ำตาลยังละลายไม่หมด เราต้องเอาไปตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปเล็กน้อย ก็คือใช้น้ำมันเดิมที่เราทอดเนื้อเมื่อกี้ เปิดไฟอ่อนๆเลย คนคนคนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมละลาย แล้วก็ให้มันขึ้นเป็นฟองปุดๆเล็กๆแบบนี้เอาออกได้ มาต่อกันที่เนื้อที่เราพักเอาไว้แล้ว 10 นาที ตัวเนื้อก็จะดูดน้ำกลับเข้าไป เวลาหั่นก็คือจะไม่มีเลือดไหลออกมาเลย ด้านนอกดูเหมือนสุกมาก แต่ด้านในยังชมพูชมพูแบบที่อยากได้เลย โอ้ยถูกใจ จับดูก็รู้แล้วว่านุ่มมาก คือหั่นแล้วเนื้อแทบจะแยกออกจากกัน ก็เลยไม่ได้หั่นบางมากนะคะ จะหั่นเป็นหนานิดนึง จริงๆมันก็เหมือนพร้อมกินได้เลยนะเนี่ย มันก็คือสเต็กแบบ medium rare ออก rare ๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไง เราทำซอสไว้แล้วก็ต้องเอามาราดกันหน่อย นี่ก็คือเมนูเนื้อทอด 1 นาทีเสร็จแล้ว ง่ายมากๆจริงๆ รอบหน้าถ้าซื้อเนื้อมาคัดที่บางกว่านี้ อาจจะเป็นครึ่งนิ้ว ก็เอามาทอดได้เลยนะ 1 นาทีเท่านั้น อย่าลืมเอาไข่แดงดองน้ำปลาที่เราทำไว้ออกมากินคู่กับเนื้อด้วยนะ เพิ่มความมัน ซอสตัวที่เราทำไว้ก็จะออกเค็มๆหวานๆ อร่อยมาก ไว้รอบหน้าอยากให้ทำเมนูอะไร request มาได้ในคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย